วันนี้ปากแซบพาเพลิน จะพาไปทำหมูกรอบแบบบ้านๆ ทำง่าย ไม่ต้องใช้เตาอบ ไม่งอหม้อทอดอากาศ ตราบใดที่ในบ้านมีเกลือ รับรองว่าทำได้แน่นอนค่ะ เริ่มเลย นำหมูสามชั้นใส่ชามใหญ่ ใส่แป้งหนึ่งช้อนโต๊ะ กับสุรานิดหน่อย ใช้มือนวดเบาๆ แป้งจะช่วยดูดสิ่งสกปรก ส่วนสุราก็ช่วยฆ่าเชื้อและดับกลิ่นคาวค่ะ ล้างออกด้วยน้ำเปล่า แล้วนำหมูลงกระทะ เติมเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ และน้ำพอท่วม ต้มด้วยไฟแรง ระหว่างต้ม อย่าลืมช้อนฟองออกนะคะ แล้วปิดฝา หรี่ไฟกลาง ต้มต่ออีก สามสิบ นาที จนหมูนุ่ม ตะเกียบจิ้มทะลุได้ง่าย จากนั้นนำหมูขึ้นมาซับน้ำให้แห้ง ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ตั้งกระทะให้ร้อน โดยไม่ต้องใส่น้ำมัน ใส่หมูสามชั้นลงไป เปิดไฟเบาๆ แล้วปิดฝาหม้อกันน้ำมันกระเด็น ค่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆ กลับด้านระหว่างทางให้ร้อนทั่วถึง เคล็ดลับคือ ทอดช้าๆ ด้วยไฟกลาง เพื่อรีดไขมันออก จะได้หมูกรอบที่ไม่มันเยิ้ม หอมกรอบแบบพอดี ทอดจนสีเหลืองทอง กรอบน่ากินแบบนี้ หั่นเป็นชิ้น จัดใส่จาน กินได้เลยจ้า ถ้าชอบสูตรนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปากแซบพาเพลินนำแน่เด้อ